เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำหัว เออ เขาเรียกสาลารีเนาะกับเออโคละแอ <laughs> จำชื่อผิด ลาดิดหัวลาดิดแตงกวา มีผักกินแตงกวา นี่จะไม่เห็นอ่ะมะเขือเทศเลยเนาะมะเขือเทศตำไปแล้ว อืม โอเค ไปขอไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะมาตำอ่า มาทานส้มตำไทยค่ะ ไม่ใส่ปลาร้า ปกติเป็นคนไม่กินปลาร้านะคะ อืม อย่าว่ากันเนาะ อืม นี่ค่ะ ตำ หัว ตำมาหัวเซลลี่นะคะ แล้วก็มีวิเชียรนะ มีอัน เขาเรียกอะไรหัวอะไร หัวลาดิดนิดหน่อย แล้วมีผักแกล้ม เป็นแตงกวานะคะ ถั่ว ซื้อมาแล้ว <laughs> ลืม มันเสียก็เลยเออ เดี๋ยววันหลังทำคลิปต้องเตรียมซื้อของพวกวันศุกร์เนาะ เพราะเราทำวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมี อืม หมูกรอบ กรอบป่ะเนาะวันนี้ <laughs> ทำเมื่อวานค่ะ ลองกิน ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยเท่าไหร่เนาะ ไม่ มันไม่ค่อยมีเวลา แต่พรุ่งนี้ว่าจะไป ไปในเมืองกับเพื่อน ไปเดินในเมืองกับเพื่อน เพราะเราจะกิน พริกนี่เราก็ใส่ไม่เยอะ สี่ห้าเม็ด อืม ตามมีหัวลาดิดด้วยนะคะเนี่ย ไอหัว ใช่ หัวลาดิด เป็นคนชอบกินเผ็ด แต่ว่ากินเผ็ดเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามัน มัน <laughs> สายตาเราแย่ลงเนาะ อืม อืม เหนียว <laughs> มันไม่กรอบแล้วมันเหนียวแหละ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ บอกตามตรงเนาะ อืม เนี่ยมันเหนียว มันก็ยังมีกรอบกรุบๆนะ อืม เวลาเคี้ยวค่ะ ทำไมกินคนเดียวแฟนสามีไม่ชอบกินเหรอ อืม เขาไม่ไม่ทานอาหารไทยอะค่ะ <laughs> อย่างหมูทอดเนี้ยเมื่อวานเมื่อวานเขาก็หยิบไปชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็แค่นั้นแหละ อืม ถ้าอะไรที่แบบ <coughs> ไม่ใส่ส่วนผสมเยอะเขาก็จะเขาก็จะทานกับเราด้วย แต่ถ้าอะไรที่เราใส่เครื่องเทศใส่อะไรเยอะๆเนี้ยเขาก็จะไม่กินกับเรา อืมลองนิ้ว อยู่เยอรมัน ก็เริ่มเริ่มทำกับข้าวเป็นตอนที่อยู่มาอยู่กับสามีที่เนี่ยค่ะ <laughs> เพราะอยู่เมืองไทยก็จะ พี่สาวทำให้กินบ้าง <laughs> ขอบคุณนะโอกาสนี้ ขอบคุณพี่สาวที่เคยทำกับข้าวให้กินเนาะ พี่สาวคนรองค่ะอยู่กับพี่สาวคนรองที่สถานที่ ที่ทำงานค่ะ พี่เขาก็จะมีอาหาร กลางวัน บางทีเราก็ <laughs> ต้องซื้อกินเองค่ะ แล้วแต่ หมูกรอบนี้อยากกินมานานแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ เอ๊ะ คิดว่ามันน่าจะยากนะวิธีทำไป พอเราไปดูใน YouTube มันก็เออ มันก็ไม่น่าจะยากนี่นะ <laughs> ขโมยหมูคือ ขโมยหมูคุณตามา <laughs> สองแพ็ค โอ้ ขวดลง แซ่บๆในแบบของเราเนาะ เราจะไปแซ่บเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้ <laughs> แซ่บแบบของตัวเอง อร่อยไม่อร่อยเราก็กินของเราไปเนาะ อยู่เมืองไทยหาของกินง่ายค่ะ อยู่เมืองอยู่เยอรมันนี่ก็คือเราต้องนั่งรถไปในเมืองถึงไปซื้อของมาค่ะ อืม หัวลาดิชกับเซลเลอรี่ จะเหนียวเหนียว เคี้ยว หนึบหนึบ <laughs> ปกติทำกินบ่อยไหมหมูกรอบ ไม่บ่อยอะค่ะ อืม น้ำมูกน้ำตาไหล <laughs> เผ็ดไปนะเนี่ย รู้สึกใส่พริกสี่ห้าเม็ดเอง อาจจะไม่เผ็ดสำหรับบางคนแต่ว่า อืม เราเริ่มเผ็ดอะ กินคนเดียวเนาะ <laughs> กินคนเดียวก็อร่อยได้ อืม ถามว่ามีเพื่อนไหมมีค่ะ แต่ว่า อืม มันอยู่กันแบบส่วนตัวมันอยู่ไกลกันด้วยแหละ คนละเมืองเนี้ยค่ะ ต้องนั่งรถไปอะไรเงี้ย ถามว่าเขาเราชวนเขามากินแบบเนี้ย เขาไม่เขาไม่ค่อยอยากกินเขากินอาหารตามแบบที่เขาแบบส่วนมากเขากินกับสามีอะไรเงี้ย ถามว่า อืม อยู่ ตอนนี้ก็เหมือนอยู่คนเดียวแล้วอยู่กับคุณตา แต่ว่า คือเขาก็ไม่อะไร เขาก็แค่กินกับนอนออกไปเดินเล่นบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบอยู่ง่ายๆ แล้วก็เหมือนใช้ชีวิต เหมือนใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะ อืม เผ็ด <laughs> เดี๋ยวกินหัวลาดิเชนที่มันผ่าแล้วก่อนเนาะ อืมมันก็จะกรอบๆ คุณสามีห้ามไหมว่า ไม่ให้ทานอาหารไทย ไม่ห้ามนะคะ แต่ว่า ขอโทษนะ ไม่ห้ามค่ะ แต่ว่า อืม ก็กินได้ค่ะทำเธออยากทำอะไรเธอก็ทำ แต่เวลาเหม็นก็จะบ่น <laughs> บ่นนิดหน่อย พอกินส้มตำอะไรตำไทยอะไรเงี้ย ก็อย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะพูดตลกตลก เราก็ไม่ได้กินบ่อยๆอะค่ะ นานๆกินทีแบบ เดือนละ สองครั้งหรืออะไรเงี้ย สามครั้ง อืม โอ้กินหมูหลายชิ้นแล้วเนี่ย เหนียว ความกรอบของเขาจะลดลงแล้วเพราะไม่ได้อุ่น เสร็จตำ ตำไทยเสร็จตำส้มตำเสร็จก็เอาออกมากินนะ เหนียวมาก อืมต้องใช้มีดตัดแต่มั้งเนี่ย เหนียวค่ะเหนียว กินน้ำไปก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะกินต่อให้หมดเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ